การพัฒนาอุตสาหกรรมเขาเพื่อการค้ายอยู่แล้วมันมีความสําคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจความมั่นคงด้านเสบียงอาหารและลดพรความทุกข์ยากของประเทศซ่งปัจจุบันคนนการเข้าในล้านนี้กําลังปเปิดเสรินกับสิ่ท่าท้ายหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้ารวมถึงข้อจํากัดการผลิตเน้นการเปลี่ยนแปลงในากาศที่บ่งพะเนีได้และความทีของการเพิ่มความหุนแห้งของภัยพิบัสเ้นไฟแหง่งแล้งน้าท่วม นอกจากนี้ก็ยังมีข้อจำกัดทางด้านพื้นฐานโครงสร้างและระบบการผลิตที่มีลักษณะเปลี่ยนการผลิตขนาดน้อยกระจายกระจายและการเข้าถึงทรัพยากรันที่จำกัดยิงเหตุให้ความสามารถของทรัพยากรในการลงทุนทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัยถูกจำกัดหลายขึ้นส่งผลให้ผลผลิตตามและคุณภาพบ่สามารถตอบสนองต่อตลาดได้สำหรับระบบต้องสู้กันก ผลิตข้าในซลสปอปลาวเนาะมีความแตกต่างกันในแต่ละคงเ่มโดยหนาระดับการค่าจํานวนก่อนที่เกี่ยวข้องที่แตกต่างกันไปต,ตามแต่ละแขวงตัวอย่างเซนวายอยูแขวงขงมวสมนสวรรณเขตไอจัมปัสกมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในตองโซมูลคาเข้าหลายกว่าแขวงอื่นๆและเป็นเขตที่ผลิตข้าสามรดับที่งหญ่สุดในสปปลาว S <S <an> <S เพื่อส่งเสร,ริมเวียดงานวุฒสตว์ต่างการผลิตเข้าของบ้านเขาให้มันมีประสิทธิภาพสำหรับแผนยุทธศาสตร,ร์ในการนะสุกยู่การผลิตเข้า2 0 0 0ันอ่าสองพั 2, 30, นสามสิบนี่แผนดำเนินงานที่ได้ระบุไว้ในบทรายงานของพวกเขานี่แบนได้เขียนเนื้อในละเอียดแผนดำเนินงานที่หนึ่งเขาจะสุกยู่ส่งเสร,ริมสหกรณ์การผลิตเขา้าคือปัจจุบันสหกรณ์ในทั่วประเทศมีอยู่30กว่าสหกรณ์แต่ในนั้นมีเพียงแต่สีสหกรณ์ที่ผลิตเข้า เป็นจานวนหน่อยหลายที่จะหับมือกับตลาดเข้าที่มีการขยายตัวและต้องการผลิตเข้าให้มันมีประสิทธิภาพและสามารถดำเนินการเปลี่ยนแบบธุรกิจได้สากรมันจะช่วยให้ชาวเกษตรกรท่านมีอำนาจในการตอ่อรองในการเข้าถึงตลาดเข้าที่มีคุณภาพแบบเป็นกุ้มดังนั้นมันควรจะมีการพัฒนาสากรให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและส่งเสริมทายเฮงในการประกอบธุรกิจให้ดีกว่ากลุ่มชาวเกษตรกรผลิตเข้าที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันจริงสําคัญที่สุดของการพัฒนาสากรให้มีผสมผลสําเร็จโดยการดําเนินโครงการทดลองแผนดําเนินงานนี้จะสร้างโครงการทดลองในการสร้างสากรครบวงจรจากนั่นค่อยๆขยายไปเป็นวงกว้างในทั่วประเทศสําหรับแผนดําเนินงานที่สองแมนพัฒนาพื้นที่เฉพาะสําหรับการส่งออกเขาประเทศลาวมีสัญญาการส่งออกเข่ากับบางประเทศ ต่อย่างนี้ขอจํากัดเพื่อให้ได้ตามข้อกาหนดด้านคุณภาพที่เข้มงวดในหลายประเทศที่นําเขา้าอุตสาหการรมเข้ายังประเสิฐกับการจํากัดการลงทุนการคคว้าและพัฒนายกระดับเทคโนโลยีและการตรลาดซึ่งส่งผลกระทบตัว,วามสามารถในการสร้างนวัตก,กรรมและขยายไปสู่ตลาดที่มีมูลค่าสูงขึ้นฉะนั้นจึงเป็นเรื่องทิดด้วนที่จําเป็นต้องพัฒนาเพื่องยกสูงความสามารถในการแข่งขันในระดับสากลของเขาแล้ว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้นการหวมมืออย่างตั้งหน้าระวังบรรดาภาคส่วนที่เกี่ยวของเพื่อเพิ่มทวีความสามารถในการแข่งขันทางด้านราคาและคุณภาพต้องได้สร้างฟูงการเพื่อพัฒนาพื้นที่เฉพาะสำหรับการสร่งออกเขาและสืบตัวสร้างเครือข่ายการผลิตเข่าเพื่อส่งออกอย่างเขีมยงงวดในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเพิ่มทวีความสามารถในการส่งออกของเขา่าแผนดำเนินงานที่3แมเม้นแันขยายรูปแบบการผลิตแบบมีประสิทธิผล อิงตามข้อมูลทางการของธนาคารโลกแายงานห็นว่าต้นทุนการผลิตเข้าแมนสูงที่สุดอยู่ในตองสูงมูลค่าและผลผลิตโตหัวหน่วยก็ตั้การผลิตเข้าในแต่ละของเขตก็มีความแตกต่างกันเนื่องจากว่าได้หากผลกระทบจากปัจจัยแตกต่างกันเช่นประเภทดินสภาพสิ่งแาดา,า้อการระบาดของพงยาธิแมงม้มสัตูพืชปริมาณแรงงานและทุนเทคโนโลยีและอื่นๆแผนดำเนินงานที่3นี้จะสูงไซกัน นำไส้เครื่องผลจักให้เข้าในการผลิตเข้ากันให้หลายขึ้นโดยส่งเสริมการสร้างตั้งถป็นภ่มและมีโครงการตัวแบบในการทดลองเท้าผลจักของภ่มการผลิตนั้นแผนดําเงินงานพิซีแม้เขาจะสร้างความเข้มแข็งทางด้านคุณภาพและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวคุณภาพของเข้าโดยเฉพาะอัตราการสีและเปอร์เซ็นต์เม็ดฮักนั้นจะมีผลกระทบอย่างหลวงหลายต่อมูลค่าของตลาดและท้าแหงในการส่งออกเข้าของลาวซึ่งปัจจุบันเปอร์เซ็นต์การสีของ เข่าล้วเป็นประมาณ50-55%ซึ่งต่ำกอ่าประเทศเพื่อนบ้านเซนเวียดน้ำและไทยจะมีอัตราการสีระมาณ65-70%คุณภาพของเข่าต่ำส่วนใหญ่เกิดจากหนึ่งการดัไส้แนวพันธ์ที่เฮทให้เปอร์เซ็นต์การสีหันตามการตากเข่าที่บวมมาะสมเหตุใใ้เข่าแตกในเวลาสีและสภาพต่างเก็บเงียนบถือต้องทให้คุณภาพของเข่าเสื่อมโทรมลง แผนดำเนินง,งานนี้มีจุดประสงค์เพื่อโยกตูงคุณภาพของเข่าเล้าและลดวรการเสียหายหลังการเจ็บเกี่ยวโดวยรูปแบบเซนการปรปับปรุงขบวนการปบการเก็บเนียนและโค้งสีที่ทันสมัยการสร้างมาตรฐานคุณภาพและระบบการยื่งดืนจะรับประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์ทีสอดคล้องสำหรับตลาดภายในและส่งออกแผนงานที่าสร้างพามหลากหลายของการผลิตเพื่อการปรับตัวปกบการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นไยนภัยคุ่อันใหญ่หลวงต่อการผลิตข้าวของพวกเขาเส้นภัยแห่งแรงน้ำ่วมที่ทีขึ้นเมื่อเทียบเซมกคอนอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นและปริมาณน้ำฝนที่ิดปกติจะสร้างสภาพเป็นรอมที่เพื่ออํานวยให้แก่การระบาดของพยาธิและแมงมหมการเสริมสร้างความสามารถในการทับมือต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาะอากาศแมนจำเป็นที่สุดในนี้รวมถึงการพัฒนาแนวคิดข้าวที่ทนต่นตอสภาพดินฟ้าอากาศการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำ และส่งเสริมการนำไส้วิธีการเกษตรกรรมหลากหลายเพื่อนุ่นฝนผมเสียงการให้ทราบเกษตรกรเข้าถึงข้อมูลหินฟ้าอากาศที่ถูกต้องและนี้ระบบเตือนภัยดวงน้าจะส่วยให้เขาเจ้าสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและปรับเี่ยนวิธีการลูกฝังของเขาเจ้าอย่างมีประสิทธิภาพ